เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำขนมปังกันก่อนนะครับเราจะเริ่มจากการทำเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าเป็นการ pre-ferment ก็คือเราจะเตรียมเป็นเนื้อสปันก่อนนะครับตัวนี้เราใส่แป้งขนมปังไปวันนี้ผมจะใช้เป็นแป้งขนมปังตาใบไม้ทองนะครับแล้วก็ใส่ยีสต์ไปนะครับยีสต์ก็จะเป็นยีสต์หวานนะเดี๋ยวเราคน2ส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนจากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำลงไปอันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราเอาฟิล์มถนอมอาหารแรปไว้นิดนึงก่อนนะครับเพราะว่า ไม่แรปไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะแห้ง พักไว้นะครับเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวต่อไปเรามาผสมในส่วนผสมของตัวแป้งโดกันนะครับอันนี้จะเป็นน้ำนะครับ ใส่เข้าไป ผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราคนน้ำตาลทรายนะครับให้ละลายก่อนนะ พอน้ำตาลละลายเข้ากับน้ำแล้วนะครับผมก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับผสมในส่วนผสมของของเหลวเข้าด้วยกันก่อน นะ โอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเตรียมนำส่วนผสมนี้ไปเทใส่ในแป้งเลยนะครับผมใส่แป้งขนมปังลงไปนะครับก็เป็นแป้งตาใบไม้ทองนะ ตามด้วยแป้งบัวแดงนะครับ ใส่ไป เกลือใส่เข้าไป ผมจะใช้หัวตะขอนะครับในการตีแป้งผสมแป้งของเรานะจากนั้นนะครับก็ ค่อยๆเปิดสปีดนะครับ ค่อยๆเทของเหลวลงไปนะครับ จะมีน้ำตาลทรายนอนก้นนะครับก็เขย่าเขย่านิดนึงนะเอาลงไปด้วย อันนี้เป็นแป้งสปันนะครับที่เราทำการ pre-ferment ไว้นะครับ30 นาทีเดี๋ยวเรานำแป้งสปันของเราเนี่ยใส่เข้าไปในส่วนผสมของโดเราเลยนะครับมันก็จะมีความออกฟูๆนิดนึงนะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของยีสต์เห็นไหมครับมันจะมีเป็นใยๆแบบนี้เลยเห็นไหม นี่อันนี้เราใส่ไปเลยครับตัวนี้จะทำให้แป้งเรามีความนุ่มนะครับถ้าใครไม่ทำวิธีนี้นะครับก็สามารถนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับผสมในขั้นตอนเดียวเลยก็ได้ไม่ต้องทำ pre-ferment อย่างนี้ก็ได้แต่การทำแบบนี้นะครับจะทำให้แป้งเรามีความนุ่มมากขึ้นนะตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าในส่วนของแป้งนะครับก็จับตัวกันแล้วนะครับไม่มีแป้งแห้งอยู่ในถังแล้วนะ ผมก็จะใส่ในส่วนของเนยลงไปเลยนะครับเป็นเนยจืดนะครับ ตีให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับก็เราก็ตีมาพักนึงนะครับจนกว่ามันจะขึ้นฟิล์มเดี๋ยวเรามาดูว่ามันขึ้นฟิล์มหรือยังโอเคนะอันนี้ก็คือขึ้นฟิล์มละใช้ได้ เดี๋ยวเรานำฟิล์มถนอมอาหารนะครับมาปิดโถตีก่อนนะครับพักไว้นะครับเป็นเวลา1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับให้มันฟูขึ้นเป็น2เท่านะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนผสมของคัสตาร์ดนะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยผงสตรอเบอรี่นะครับ แป้งเค้ก แป้งข้าวโพด คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ ผมก็ใส่นมลงไปนิดนึงนะครับเพื่อจะละลายของแห้งนะครับแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย เราคนให้ส่วนผสมของแป้งละลายก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่ไข่แดงลงไป ตามด้วยกลิ่นวานิลานะครับ คนให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำนมไปต้มนะครับ นมส่วนที่เหลือนะครับผมก็เทใส่หม้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้นมเนี่ยร้อนขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับจะสังเกตยังไงว่านมร้อนก็คือให้สังเกตขอบๆนะครับเดี๋ยวจะมีลักษณะของนมที่เดือดขึ้นมานะครับสังเกตว่าขอบๆเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็เทส่วนผสมของไข่ นะครับลงไปคนเรื่อยๆเลยนะครับพอส่วนผสมของแป้งและไข่โดนความร้อนนะครับจะเริ่มมีความหนืดมากขึ้นนะครับขั้นตอนนี้คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะข้นนะครับ จะสังเกตว่าครีมคัสตาร์ดสตรอเบอรี่ของเรานี่ข้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราคนต่ออีกสักนิดนึงคนต่ออีกสักประมาณ1นาทีนะครับเดี๋ยวผมปิดเตาเลยนะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมของเนยลงไปนะครับ ใส่ไปเลย เนยเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นครับ แป้งเราพักมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็ฟูดีแล้วนะครับ เห็นไหมครับพอกดแล้วไม่ฟูขึ้นมานะครับไม่เด้งกลับมาที่เดิมใช้ได้ละนะครับ เดี๋ยวเรานำแป้งออกมาจาก ในโถตีนะครับ เอามือแตะแป้งนวลนิดนึงนะครับแป้งขนมปังเราจะได้ไม่ติดมือนะ เดี๋ยวเราร่อนแป้งที่โต๊ะนิดนึงอย่าร่อนเยอะนะครับ ไล่อากาศออกให้หมดนะครับเพราะเวลาเราขึ้นรูปขนมปังของเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีฟองอากาศด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งเป็นก้อนก้อนละ50 กรัมนะครับเดี๋ยวผมนำฟิล์มถนอมอาหารมาปิดไว้ก่อนกันลมนิดนึงนะถ้าติดมือนะครับก็ใช้แป้ง นวลแตะนิดนึงนะครับประมาณ 50-52 นะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำมาไว้ในถาดอบเลย เดี๋ยวเราพักไว้ประมาณ 15-20 นาทีให้ฟูนะครับแล้วจึงนำมาอบนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมนะครับตัวนี้จะเป็น Dairy Whipping Cream นะวันนี้ผมอยากได้รสชาติความเป็นนมหน่อยนะครับก็เลยใช้เป็น Dairy Whipping Cream นะครับใครที่ใช้เป็น Non Dairy ก็ได้นะครับตีตั้งยอดกลางๆนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับตัวคัสตาร์ดสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยคือ เย็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคนๆหน่อยให้เนื้อเขานิ่มลงหน่อยนะครับ จะได้คลุกง่ายหน่อยนำวิปปิ้งครีมนะครับไปผสมกับในส่วนของตัวคัสตาร์ดสตรอเบอรี่ของเรานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ สีสวยมากๆ ตอนนี้ก็ส่วนผสมก็เข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวให้มีเป็น texture แบบนี้นิดนึงนะครับ สวยดี เดี๋ยวเรานำไปแช่เย็นเพื่อจะรอขนมปังนะครับ ว้าว ขนมปังเราฟูขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมฉีดน้ำหน่อยนะครับ เวลาอบนะครับ จะได้มีความนุ่ม เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนำเข้าเตาอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอบที่อุณหภูมิ 170 องศาไฟล่างบนนะครับ ประมาณ 15-18 นาทีนะครับ หลังจากอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทานมที่ผิวด้านบนนะครับ ตัวขนมปังเราจะได้มีความฉ่ำ เป็นนมสดจืดนะครับ ทาทั่วเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนมปังสอดไส้ครีมสตรอเบอรี่ของเรานะครับ หรือว่า Little D ดีนิดหน่อยแต่อร่อยมากมาย <laughs> เดี๋ยวมาดูหน่อยโอ้โห ขนมปังมีความนุ่มนะครับนี่ดู โอ้โห ดูเลยเห็นไหม ชิมเลยดีกว่านะครับ โอ้โห ขนมปังนะครับมีความนุ่มนะครับ แล้วก็ไส้ครีมเนี่ยไม่หวานมากนะกลิ่นสตรอเบอรี่ชัดเจนมาก แล้วก็มีความหอมมันอร่อยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะว่าต่อชิ้นเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ แต่สูตรนี้นะครับสามารถเปลี่ยนวิปปิ้งครีมนะครับจาก dairy เป็น non-dairy ก็ได้นะใช้ตัว Rich Go ก็ได้นะ ตัวเนี้ย อยู่ตัวได้นานเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ขายตลาดนัด แล้วก็สำคัญที่สุดคือพยายามอย่าให้โดนลม เพราะว่าขนมปังโดนลมมันก็จะแข็งนะครับไปดูต้นทุนกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของ Little D กันหน่อยนะครับ ขนมปังสอดไส้ครีมสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนผสมที่เราใช้นะครับวัตถุดิบก็จะมีในส่วนของแป้งขนมปัง อันนี้วันนี้ผมใช้แป้งตาใบไม้ทองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของยีสต์ใช้เป็นยีสต์หวานนะครับ ก็มีน้ำตาล แป้งเค้กนะครับ หรือว่าแป้งบัวแดงนะครับที่ผมใช้มีไข่เบอร์2นะครับ ประมาณสัก 3 ฟองในสูตรนี้ มีน้ำเกลือ เนยจืดใช้เป็นเนยผสมนะครับ ก็ตกโลละ100 กว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนมสดจืดนะครับ แป้งข้าวโพด นะครับผงสตรอเบอรี่ก็ใช้ตาควีนนะครับกลิ่นวานิลานะครับแล้วก็ dairy whipping cream ใช้เป็น non-dairy ก็ได้นะครับคือมันจะอยู่ตัวกว่านะในสูตรนี้จริงๆผมใช้ dairy whipping cream นะครับแต่ว่าในตารางคำนวณเนี่ยเดี๋ยวผมคำนวณให้โดยใช้ตัว non-dairy เป็น Rich Gold นะครับตัวนี้อยู่ตัวแล้วก็ตีขึ้นฟูได้เยอะกว่านะครับก็หลังจากที่คำนวณต้นทุนมาแล้วนะครับสูตรนี้ทำได้ทั้งหมด17ชิ้นต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่6บาท7สตางค์นะครับวัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะใส่ค่ายิวไปนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ยกตัวอย่างเช่นวิปปิ้งครีมเวลาเราเทเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่มันติดอยู่กล่องนะเราขูดออกมาได้ไม่หมดนะครับก็อาจจะใช้ได้ไม่หมดทั้งกล่องนะครับมาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่12บาท15สตางค์นะครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยสมมุติว่าผมขายตลาดนัดผมขายชิ้นละ15บาทก็จะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่8บาท90สตางค์93สตางค์หรือประมาณ9บาทคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติขายตามห้างเราสามารถขายได้ถึง 20-25 บาทต่อชิ้นนะครับถ้าขาย25บาทก็จะได้กำไร18บาท93สตางค์นะครับสำหรับขนมปังสอดไส้ครีมสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็สูตรครีมนี่อร่อยมากๆเลยนะครับรวมถึงตัวสูตรขนมปังนะครับก็อร่อยนุ่มระวังนิดนึงก็อย่าให้โดนลมนะครับเพราะขนมปังโดนลมยังไงก็แข็งอยู่แล้วนะลองนำกลับไปทำดูนะครับสูตรนี้อร่อยครับทำง่ายด้วย